วันนี้
แต่ว่ายังไม่รู้ว่า
รัฐบาลไทยเลขเซียมซีแล้วกัน ให้เลขเซียมซีแล้วกันแต่ยังไม่บอกเม็ดเดียว สี่หรอ
น่ารักจังเลย
ไดโนเสาร์เนาะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์น่ารักเนาะ ไดโนเสาร์อะ สวัสดี500ท่านค่ะฝากกดแชร์ค่ะ
เจ๊บอลคิดนะหัวจะกินหัวไม่รู้เรื่อง
อะไร อาจารย์คะอุ้ยอาจารย์คะทุกคนอาจารย์นัดอะ หักหลังเจบอลอะ
อุ้ย ฟ้องแล้วหนึ่ง
รอเล่นรอเล่น ดีจ้าน้องวันสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพี่ยีนค่ะ
สวัสดีครับ ใครเป็น FC เจ้บอลนะครับ
นะ
แตก2ตัวรัฐบาลไทยไปแล้ว แล้วก็กำลังจะแตกฮานอย3ตัวตรงในอีก 2-3 วันนี้นะครับ
ในอีก10 นาทีข้างหน้านี้ค่ะ3ตัวตรง ฮานอยค่ะ
คิดถึงค่ะ
ที่เราคนคิดถึงเรานะ เอาเลยเกียร์ทีอะ
สวัสดีค่ะน้องบอลเนี่ยคนทักน้องบอล
700 คน
นี้ค่ะ
เต็มเลย
หรือไม่ใช่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาไปหาแม่ตอกแตก เดี๋ยวใส่แมสก่อน ขออนุญาตใส่แมสก่อน สวัสดีค่ะสวัสดี800ท่านค่ะ
น้ำอะไรเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีหาเลยน้ำอะมาจาก
หรอ
น้ำอะไรของมึง
สวัสดี900ท่านค่ะผู้หล่อจังโอ้โหทำไมมีแต่คนหล่อหล่อทุกคนค่ะ สักครู่ค่ะอ่ะเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดแชร์ก่อน เดี๋ยวไปล้างมือก่อน คอมเมนต์หน่อยสิ เดี๋ยวล้างมือก่อนเดี๋ยวพาไปหาแม่ตอกแตกค่ะเดี๋ยวจะบอกปล่อยรัฐบาลไทยด้วยเป็นรัฐบาลไทยเลขเซียมซีนะคะที่วัดหลวงพ่อโสธรแล้วก็เดี๋ยวจะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ4ประมาณวันที่6จะไลฟ์สดนะคะให้รัฐบาลนะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2564นะคะสวัสดี 1,100 ท่านค่ะ ขอบคุณสำหรับดาวค่ะ คิดถึงปอนเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปหาแม่ตอกแตกค่ะทุกคนมาเดี๋ยวพาไปหา สวัสดี 1,100 ท่านค่ะเจ๊บอลยังสวยเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ นะคะใครอยากได้รัฐบาลไทยนะเดี๋ยวหนูให้ ค่ะรัฐบาลไทยเดี๋ยวหนูจะบอกเลขเซียมซีก่อน นะคะแล้วก็เม็ดเดียวเดี๋ยวรอวันที่6นะคะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี 1,100 ท่านด้วยค่ะ
ปังต้องปังค่ะ ต้องปัง
ฟังแม่ไหนพูด
ปังค่ะ รัฐบาล2ตัว7278ไม่โอ้ย7378งวดนี้นะคะ ใครอยากได้กดติดตาม ใครอยู่ห้อง VIP บอกเลยว่าเลิศ
นะคะเห็นไหมคุณทุกคนขา แม่ต๊อกแต๊กบอกเลิศแล้วเห็นไหม
เลิศค่ะเลิศบอกได้เลยนะเดี๋ยวรอฝันด้วยจะถามจริงว่าแล้วมันเข้ากันหรือเปล่าถ้าเข้านะจัดค่ะจัดต้องจัด
พอเลขเราชนกันนะแม่เนาะทั้ง73 แล้วก็ 78
ใช่ใช่ใช่ ชนกับเลขเจ๊บอล2 วันแล้ววันก่อนก็ชนอันเนี้ย72 หรือ 25
72งวดที่ผ่านมาก็
ชนใช่ก็ชนค่ะอัดเลยนะคะบอกได้เลยค่ะใครอยู่ในห้องนะคะไม่ผิดหวังค่ะ
78กับ 73 อุ้ยแตกกัน
ใครอยากสนใจเข้าห้องก็ติดตามในเพจหลักของเจ้บอลได้เจ้บอลพารวยค่ะอยู่แล้วมีแต่ปังอยู่แล้วมีแต่เลิศไม่จกตานะจ๊ะ
นะคะเลิศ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 ค่ะเอาสินะคะ
โอเคน้องโอ๊คมา
วันนี้เราก็ปังมากๆนะคะทุกคนค่ะก็เดี๋ยวให้แม่ตามก่อน
อยากเดี๋ยวไปฉี่ก่อนเด้อลูกเดี๋ยวค่อยไปหา
ได้ค่ะ ได้ไหมอันนี้คือพนักงานของแม่ต๊อกแต๊กนะคะเขาบอกปังมากมากี่รอบก็ปังสำหรับรัฐบาลไทยนะคะ ปังอีก ได้ค่ะ ได้ค่ะ ก็ต้องปังอีกนะคะสวัสดี 1,200 คนนะคะใครเข้ามาแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวหนูให้รัฐบาลไทยห่างอันนี้ก่อนเลขเซียมซีก่อนเดี๋ยวหนูให้เลขเซียมซีก่อน เดี๋ยวหนูให้เลขเซียมซีก่อนโอเคไหม มาพร้อม เลขเซียมซีนะคะ เลขเซียมซีอ่ะฝากกดแชร์ก่อนดีกว่า ฝากกดแชร์ให้หนูหน่อย
มันเบา
ฝากกดแชร์ เจ้บอลน่ารักวันนี้ขอ3ตัว ก็อยากให้3ตัวค่ะอยากให้3ตัวนะคะก็มันก็เป็นแค่แนวทางนะคะทุกคนค่ะย้ำก่อนนะคะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางขอบพระคุณสำหรับดาว225ดวงค่ะขอบคุณค่ะที่สนับสนุนน้องบอลนะคะขอบคุณมากๆค่ะ กดไลค์ค่ะ รัวหัวใจขึ้นมาก่อน รัวหัวใจขึ้นมาให้หนูก่อน เฟิร์นก็ยังกินไม่หยุดค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อย
ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อม ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมเลย
ออกกล้องบ่อยนะช่วงเนี้ย
ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมค่ะ ปังค่ะได้3701โว้ยเลิศนอนอยู่โรงพยาบาลหิวเลยค่ะแม่ สั่งแก๊ปค่ะ ขอบพระคุณ <laughs> สวัสดีแม่ขอบพระคุณแม่พรพิมลค่ะส่งดาวอีก75ดาวค่ะเลิศ นะคะอยากเข้ากลุ่มนะคะเดี๋ยวรอก่อนใจเย็นค่ะ ถ้าสวย เลิศอ่ะแม่เลิศอ่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมเลยเดี๋ยวหนูจะให้แล้วนะคะสำหรับ เลขเซียมซีแล้วกันเนาะให้เป็นเลขเซียมซีก่อน นะ เนี่ย สวัสดีพี่เสกโลโซก่อนค่ะ พี่เสกโลโซสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เจสวัสดี FC เลยค่ะ
1,300 คนนะคะ ลูกพี่เสก อีอะไรดีอีอะไรดี
ลูกพี่เจ
อีอะไรดี สวัสดีศาลพระภูมิค่ะ
ไม่ใช่
ขออนุญาตบล็อกอาจารย์นัทหน่อยนะคะ แม่ตกแต่งเนาะ
นะคะ สวัสดี 1,400 คนดูจ้าทุกคน พร้อมนะ เลข CMC 279
ถ้าออก42หรือ54นะ ใช่นะวันนี้เหรอ เมื่อวานนี้ขับมานอนนวดแล้วฝันว่าได้ขึ้นรถกระบะสาขา96คืองงมากอะแค่นอนนวดน่ะนอนนวดแล้วก็สะดุ้งตื่นบอกว่าฝันครับ แม่อยากจะรู้แต่กูมาได้อยู่แล้วนะ
1,500สวัสดีค่ะ
โอ้ยเขาขายดีขายดีเสาร์ที่วันละ50 โลแม่
เอาแล้วทำไมพี่ไม่ได้กิน
ใครนะ
เมา
เมาส์มอยเมาส์มอยแม่
ไม่แนะนำจบก็เนี่ย
279ค่ะเลข CMC 279นะคะเลข CMC 279นะคะ ตามนั้นแหละ แล้วก็เม็ดเดียวใครรอเจ๊บอลนะคะรอเลยค่ะวันที่6จะลงให้
พูดจริงหรือพูดเล่น
วันที่ 6วันที่6จะลงให้
ใส่เสื้อดำหน้าหัก
พูดจริงหรือพูดเล่น
วันที่6
ใส่เสื้อดำหน้าหักหล่อมาก
โป๊ะมาก
ในกล้องดูในกล้องดิ
สนุกเลย อะไรนะ โอ๊ยพอแล้วแม่
นะคะ
หลังๆมาว่า
วันที่6จะลงให้นะคะสำหรับรัฐบาลไทยเม็ดเดียว จบ
ไม่จริงเหรอแม่พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
เขาเนี่ย